ถ้าย้อนเวลากลับไปได้อะพวกมึงยังจะเรียนสายนี้อยู่ปะวะ <c oughs> มึงนี่สร้างแต่เรื่องเดือดร้อนอยู่ตลอดเลยนะแล้วไอสมองอพวกมึงเคยคิดเรื่องดีๆมั้งไหมคนดีๆเยอะแยะจะไม่เอาสะพคอเยเหี้ย ว่ามันเป็นสเสน่ห์ของสายนี้ว่ะมันสอนให้เราเอาตัวรอดมึงไม่ต้องคิดมากนะอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดแหละมึงเก็บข้าวของจบบ้านกูเลยนะแล้วอย่าเสื้อกำมาอีกสำหรับกูอ่ะเพื่อนเนี่ยสถาบันเนี่ยไม่สำคัญเท่ากันอินวัยอ่างนี้เลกไฟบีเนี่ยกนะูว่ากระกพายุไม่เงาะนะเแน่กรพวกไเขี้อัไม่โสดจริง กูไม่อย <Liberty> ู่กูมึงไม่อยู่ชนเราจะเตะกันรอดเป็นเหมือนมึงกับกูจะดวงชงเจ๊งได้โชว์กูเลยไหมอย่าให้กูเจอแม่งแล้วกันเตรียมตัวสวดอภิธรรมศพไปเลยสักแล้วอย่าเสือกมายุ่งกับลูกสาวกูอีกเพราะคนอย่างมึงไม่มีอนาคตถึงพวกผมจะไม่มีอนาคตแต่ว่ผมก็มีหัวใจด้วยแล้วแล้วก็กระสุนเพราะว่าฟูรีเพื่อนอยากจะนอนหลับกูไม่เคยกลัวไหนจะโดนมึงอยากซื้อ เราแบ่งจะโดนอุ้มสี่ทุ่มห้าทุ่มดนตีมึงอยใหญ่นกมึงแก่งไม่ใช่เหรอมึงแก่งไม่ใช่เหรอเพรเสียงตุ้มดังพวกมันไม่เสือกเหรอปังปังปังมดงตีกันอีกละคิดหน่อยเพื่อพ่อมึงจะเสลยถ้าไม่เจอหากแม่มึงนอนป่วยพ่อมึงนอนเอิร์คมึงอาจจะเห็นค่าชีวิตไอ้เพื่อนเออเฮาเลิ่มัวเมาคำเดียวถ้าเพื่อนเออไม่เนวิดยาดูยังก็ใช้เป็นเพื่อนเกินวิเชื่อนะเว้ย ว่าทุกคนต้องผ่านช่วงเวลาแบบนี้อยู่ที่ว่ามึงอะจะแสดงออกมาแบบไหนแค่นั้นเองนนี้สักสิ่งเหล่านี้มันไม่มีความหมายอยากให้คิดพบทวน,นดูก่อนอย่าเลยน้องพี่น้องมาแล้ว